สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาแอป CapCut นะครับ วันนี้อธิบายเรื่องฉากเขียวนะครับ ซ้อนฉากเขียว หรือว่าศัพท์ของเขาใช้คำว่าโครมาคีย์นะครับ โอเค เปิดโปรเจกต์มาเลยนะครับ ทีนี้ครับเราจะเลือกภาพที่อยู่ด้านหลังก่อนนะครับ อย่างสมมุติว่าเพื่อนๆจะซ้อนข้างหลังเป็นวิดีโอใช่ปะข้างหลังของผมอ่ะจะเป็นวิดีโอตอนผม stream สดการเล่นเกมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดนะครับ อันนี้ครับเป็นการ stream สดนะครับอ่าผมมีช่องเกี่ยวกับเกมนะครับ ใครอยากเข้าไปติดตามก็ JS14 Studio นะครับอ่ะเปิดมานะครับ เป็นรูปหรือว่าเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ ทีนี้เราต้องเลือกรูปของเราที่ ถ่ายกับฉากเขียวก่อนนะครับ ผมจะไปที่คำสั่ง Overlay ครับ แต่ว่าเพื่อนๆแตะด้านนอกก่อนนะครับ มันจะมีคำว่า Overlay ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดเพิ่มวิดีโอครับ ทีนี้ไปเลือกวิดีโอที่เราทำฉากเขียวขึ้นมาครับ อ่ะมันก็จะซ้อนกันแบบนี้นะครับ ไอสัดส่วนอะไรเดี๋ยวค่อยขยับทีหลังนะครับ เดี๋ยวไปซ้อนก่อนนะครับ แตะที่ layer ด้านล่างนะครับ layer ของเราสีฉากเขียวด้านล่างนะครับ แล้วก็ เลื่อนไปครับ มันจะมีคำสั่งโครมาคีย์นะครับ กดไปที่โครมาคีย์นะครับ ด้านล่างนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะให้เราเลือกสีครับ เราก็ไปจิ้มสีเขียวครับปุ๊บ มันดูดสีเขียวแล้วนะครับ ต่อมาครับคำสั่งข้างๆกันความเข้มนะครับ กดเข้าไปครับ ปรับเลยครับ อ่า เห็นไหมครับ เอาที่มันพอดีครับ ไม่ให้ ไม่ให้มันตัดตัวเราเยอะเกินไปครับแบบนี้ เอากลางๆครับ อ่า ให้พอเห็นก็พอ อ่ะ แล้วก็เงาครับ สามารถปรับได้นะครับ อ่า ผมปรับเป็นศูนย์นะครับ กดถูกไปครับ เรียบร้อยครับ สามารถขยับนะครับ ขยับได้ แค่นี้เองครับเพื่อนๆ จบครับ ถ่ายให้มันดีๆ แล้วก็ ซ้อนนะครับ ประมาณนี้ครับ เอาลองเพลย์ดู
ทำไมกรรมการถึงไม่ให้ใบดำครับ
นี่ครับ ผมก็จะพากย์แล้วก็เล่นมุกตลกนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ JS สิบสี่ Studio นะครับ มีทั้งเฟซแล้วก็มีทั้ง YouTube นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็กดด้านบนขวานะครับ บันทึกเสร็จแล้วครับ ง่ายๆครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ เปิดมาดูครับ เรียบร้อยครับ ดูดีมีชาติตระกูลนะครับ นี่ อ่ะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ